ดีจังไอ้ตัวเองปกติอยู่วงไหน
ไม่อยู่หันษาค่ะ
วงกลม
วงกบ
วงอะไรนะ
วงหันษา
วงกลม
หันษา
อยู่ตัวเองอยู่คนที่ไหนนี่
คนทุกที่
หนู หนูเรียนอยู่ราชภัฏสุรินทร์เอกดนตรีค่ะ
โอ้ บา
โอ้ นี่นะ คนนี้นะ
คนนี้น่ะ
อยู่ปีไหนแล้วนี่
ปีสามค่ะ
ปีสามจะจบแล้วตัว
แล้วทำไมคอขาด
อีกสองปี
ก็นั่นแหละใกล้จะจบแล้ว
ฮะ
ถ้าไม่ได้ผัวก่อนนะ
โดนรัฐนาเมื่อกี้มันก็เลยขาดหนักกว่าเดิม
ทำไมคอขาดอ่ะ
อืม
เรื่องนักธนาเกี่ยวแต่อะไรก็ไม่รู้
กินน้ำหน่อย
เสียงอย่างดีเลยชอบอ่ะ
สาวน้อยตัวเล็ก
อืม
โอ้ยยังสิหยาดเขากินอยู่
เออ
กินกับกินลีลาไม่ต้องให้กินตัวเอง
นักร้อง
เอาขนมมากินก่อน
ของวงรถแห่บุญหลายวันนี้ครับ
ลีลา
อุ้ย
โอ้หนู
อันนั้น อันนั้นขนมเดี๋ยวหนูไปหักค่าตัว
เออ
หาค่าตัวอีกอย่างล่ะ
เออหาค่าตัว
ค่าตัวอะไร
ค่าตัวนักดนตรีเอานี่ไป
เออ
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวได้ไงผมไม่
โสดหรือเปล่านักร้อง
โอ้
แล้วผัวล่ะ
เออ
โอ้โห
สวัสดีดีบอ
หัวไม่มีแล้ว
ผัวไม่มี
วันผัวไม่มาก็เลยโสด
สาระไม่มีจริง
นั่นเห็น
สาบาน
นานหรือยัง นานหรือยัง
อย่ายก
ตั้งแต่ ก่อนปีใหม่
เออ
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
มกรากุมภามีนา
เอาร้องเป็นเพลง
เอาร้องให้ฟังหน่อยเออ
อ่ะ อ่ะร้องเพลง
เอา
ร้องหน่อย
มกรา
เอาร้องเพลง
เอาร้องร้องก่อน
กุมภาเร็วๆ
เอาเอาเอา
ไม่ต้องมีดนตรี เอาร้อง
เอามกรากุมภา
เต้นด้วย เต้นด้วย
เต้นด้วย เอาร้อง
เต้นด้วย
โนมือโยยนี่
เอาหลอดเป็นไม้นั่นแหละเอามกรา
เอาเพลงเดียวเนี่ยมกรากุมภาเนี่ย
เอาเร็ว
หนูร้องมันที่ไหน หนูไม่เคยร้อง หนูมีแต่ไปฟังตอนเที่ยวเฉยๆ
เออ นั่นแหละก็ร้องตามที่เขาร้อง
เอาถ้าถ้ามีลูกอ่าถ้ามีเขาขอเพลงล่ะ
มันก็ต้องเข้าหูบ้างนะ
ๆเดี๋ยวพี่ถามก่อน
เปิดเนื้อ
จะลอง อ๋อเปิดเนื้อเพลง
ไม่พี่ถามก่อนรู้จักเดือนมกรากุมภามีนาเมษาท่องได้ไหมก็ร้องลองลองร้องดู
เออ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
เต้นด้วย
เอาให้จบ
เต้นด้วย
เร็วๆ
เขาจะตามหนูที่ไหนอยู่ในเซเว่นเหรอ
เอ็งจะอายทำไม เร็วๆ
เขาไม่รู้หรอกว่าเรา
ร้องไม่ได้ตังค์ใครเขาจะร้อง
เอาติ๊บติ๊บ
เอ็งจะเอาค่าตัวไม่เอา
เอา
อ๋อจะเอากัน
เอ็งจะเอาค่าตัวไม่เอา
เอาเลย
เออ ก็ร้องให้จบก่อนไม่ไม่จบไม่จ่าย
อ่า
เต้นด้วย
เอาไม่จ่ายค่าตัว
นักดนตรี
ไม่เกี่ยวไม่ต้องมีดนตรี
นักดนตรีอะต้องรับผิดชอบ
ไม่เกี่ยว
เอาหนูมางานแรกเอาหนูลงหนาแล้วเนี่ย
เอาหนูลงนะ
เห็นบอนี่ฝรั่งโทรมาอีแท้
มางานแรกแบบทรหด
ยี่สิบ
เจ้า
มากเลย
บาทเอาร้องให้จบ
เต้นด้วย
ยี่สิบครับยี่สิบ
เออยี่สิบบาทเองเอา
เต้นด้วย
คุ้มไหมเนี่ย
ผม
ตาลิโดนเนาะ
เอา
ผมได้ยังไง
เดี๋ยวพี่เอาเริ่ม
เอาเดี๋ยว
เอาไง
ไปก่อนไปก่อน
มีอะไรจะฝากหนูไว้ก่อนไหม
จะ
อืม
อ่ามันจะได้รับสบายสบาย
จะจะจะผู้บ่าวบอก
ชื่อแตนนะ
ชื่ออะไรนะ
อืม
แตงหนูอ่ะชื่อแตงหนออะไร
เป็นคนที่ไหน
โอ้ หนูชื่อแตงนะ
เป็นคนสุรินทร์ค่ะ
สาวแดงครับ
อยู่บ้านอะไร
หนูเกิด สมุทรปราการบ้านแม่อยู่รถโอก
เฮ้ยโควิด
โอ้ยหนูหนูย้ายมาอยู่นี่ตั้งแต่ปสอง
สมุทรปราการ
ก่อนโควิดแล้วเออ
อ๋อก่อนโควิด
พ่อเป็นคนลพบุรี
เออ
บ้านอยู่ดนโอก
เออ
อยู่หมู่บ้านเดียวกับอะพี่เหมียววงกรรมเทพ
โอ
หนูเป็นลูกศิษย์แกร้องเพลงกับแกตั้งแต่ปสามจนปีสามก่อน
้ แล้วไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมันมาแล้วเอาร้อง
เออ
เอาร้องเอาสามสี่หนึ่ง
เต้นด้วย เต้นด้วยเต้นด้วย
มกรากุมภามีนาเมนาเมษา
มาโดนทัดจังหวะอีก
โอ้ยเร็วเร็วๆ
ร้องเพลงอื่นได้ไหมล่ะ
เอาได้ได้เอาเอา
โอ
อ่ะเพ้ลงเพลงเพลงใหม่เพลงใหม่
เอาเนี่ยจบก่อนยี่สิบบาทนะเนี่ย
เอางัดทั้งงัดเอวมา
หมักเบาเมียป๋า
ก็
โอ้นักดนตรีขึ้นรถหกล้อมาค่ะ
นี่มาแล้ว หนูโดนแกล้งเนี่ย
งัดทั้งงัดเอวมาด้วย
ไม่จ่ายค่าตัวเด้อเอา
เนี่ยเนี่ย
ไอ้เพิร์ดพี่ไม่จ่ายค่าตัว ทั้งหมดเลย ถ้าไม่ร้องเพลงมกรากุมภามีนา มีนาเมษา
อีกแล้วแท็กซี่แล้วทีม
เออ
มาก่อน
มาแดง
เอาค่ะ
โอ้ย
เร็วๆ
บอกแล้วให้มาทางนี้
มา
มาร้องก่อน
มาร้องก่อนเรา
ไม่ได้กลับบ้านเด้อนี่
เฮ้ยผู้หญิงขับโอ้สุดยอดเลยอ่ะ
หุ้ย
เจ๊ขับเหรอให้แกสามชาย
มั่วแกขึ้นไปเอาของ
ครับแต่ทักแกละ
เอาแกขับมาคนเดียวเหรอ
ชื่อดู ไม่มีหมดแล้ว เอาเลยว่ะ ยังไม่จบจะเอาค่าตัวทุกคนไหมเนี่ย
จะเอาไหมค่าตัว
อ่า
เออ
เออ
อันตัวหรือเปล่า
เอาเรื่อง
เล่นตัวจังเลย
เฮ้ย มึงร้องทั้งวันมึงยังร้องได้เพลงเดียวเองมกรากุมภามีนา มีนาเมษา
อ่า
เออ
เออ เนี่ย
เต้นด้วย
เอาเอาเพลงคู่ก็ได้เพลงคู่ก็ได้
ไม่มันมันเต้นท่านี้
อะไร
โอ้รถต้องตาเต
พาขับรถไปวนไหนตรงตรงแยกนั่นอีกอ่ะ
ลงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ ผมนึกว่าแต่ปั๊มนั้นบอกให้เขาไปอ่ะแจ็คแจ็ค จัดแท็กซี่ก็มีครับ
ชนนะ
ไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วขับรถน้ำมันหมดหรอ
อืม
ครับ
คันนี้บ่อน้ำมันหมด
ใช่ค่ะ
ติดถนนเลย
อยู่ก่อนเขา อีกว่ะ
เอาเร็วๆโน
มีอะไรอะไรแต่ไรสาระดีเฮ้ย
เร็ว
อืม
ยิ่งลักษณ์ทักษิณอนุทินประยุทธ์จันทร์โอชา
มกรากุมภามีนา มีนาเมษาไม่เอา
ๆกล้องอยู่นี่กล้องอยู่
อ้าว
เอา
ไม่ได้
รักมา
เอา
อายเขาอะ
อ้าว
เอาที่ตรงนี้เอาไม่ไม่อาย
พี่แตงโสดนะคะ
เร็วๆ เอาสามสี่
โอ้ขออภัยครับ
นี่หกสิบบาทเลยเพิ่มแล้วเนี่ย
อืม
หกสิบบาทแล้ว
ที่กล้อง
เอาหาอีกสี่สิบบาท
เออเสียตีเอาสี่สิบบาทเอา
เอาสี่สิบสี่สิบ
เออเอาร้อยหนึ่งเอานี่
เอาร้อยหนึ่งไปเลยให้จบเพลงเอา
เอาจบเพลงเอา
เอาวาง
ร้อยหนึ่งต้องเต้นด้วยต้องเต้นด้วย
เออ เออเต้นด้วย
โอ้ยได้ไม่ได้หรอก
เอาวางเลย
ไม่ งั้นไม่ได้ร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งเอาเจวุฒเอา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 ดิร้อยหนึ่งเอาดิ
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟเต็มไฟเต็มเปลี่ยนเครื่องก่อน
เอาดิ
โอ้โหนี่แหม่
โอ้ยเนาะ
ง่ายดิอ่ะ
เอาให้ผมร้องที่ให้เดียวผมลังหนึ่งอ่ะร้อง
เอาเสียแจ็คให้เอา
จะเจ๊ไง
ไม่เกี่ยวแกไม่ได้อยากฟัง
ซื้อให้ก็ได
ไปเขาทาแล้ว
้
ไปเดี๋ยวทีมงาน
เอากูพาไปตะวันแดงเลยเอาอย่างนี้เอา
ไม่ไอ้วันโกนอ่ะให้ผมขับรถแห่กลับบ้านกับพี่เนยสองคนแล้วตัวเองก็ไปเที่ยวแล้วบอกว่าไปตะวันแดง
ไปเที่ยวที่ไหนไปนอนเฝ้าพี่อยู่หน้ารถหนอไปทำไมหรอกเกะกะมากเลย
ไป
จะกลับไหมจะเดินหรือว่าจะเดินกลับหืม
เขาอยากกลับบ้านแล้วทีมงานอยากกลับบ้านแล้ว
เอา
ง่วงนอนไม่กลับบ้านไปนอนน่ะ สู้ไปนั่งเฝ้าอ่ะโอ้โห
ขออภัยนะครับเมื่อกี้
มามา
เมื่อกี้เครื่องแบตหมดครับโชคดีมี
สู้ไปนั่งเฝ้า อ่ะ
สี่สิบบาท
สำรอง
เออนี่
อ่า เอาระดมทุนแล้ว
เอาดิเออ
เพลงเดียวก่อนกลับบ้าน
ร้องไปยากอะไร
กับสาวแตง
อ่ะเต้นเต้นคนหนึ่งเต้นคนหนึ่งร้อง
ไม่ไม่ท่อนสุดท้ายไม่เคยฟังไง
นักร้องรถหารถแห่บุญหลายออนทัวร์ครับ
ดู
วันนี้ที่ปั๊มปตท
เอาเดี๋ยวเราเปิดดูเนื้อท่อนสุดท้ายก่อน
ปตทลำชี
อ๋อที่มันเปิดโทรศัพท์ดูมาดูเนื้อ
ยังยังอันนี้หนูตอบแทนเพื่อนก่อน
อำเภอเมืองยโสธร เอาหาเนื้อฮะ
ไม่หนูหนูฟังไม่เคยฟังท่อนสุดท้ายอ่ะ
เอาหางเครื่องไหม
ไม่บาปน้องไม่บาปน้อง
หางเครื่องเอาไหมนี่หางเครื่อง
ไม่ต้องหนูร้องเองเลย
อืม
เอางี้นักนักร้องหางเครื่อง
นั่นเถอะ
ดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เอาเสียแจ็คต้องไปก่อนแล้ว
มา
เฮ้ยมึงที่สาวแต่อ่ะง่าย
รอบเดียว
รอบเดียวจบตรงนี้เลย
ไม่พาผู้หญิงกูไปวะ
เต้นด้วย
เฮ้ยเต้นไม่เป็น
อ่า
เอาก็
เอวต้องมานะ เอวต้องมานะ
แดนเซอร์ทุกคนแดนเซอร์หน่อย
เอวต้องมาแล้ว
เฮ้ยฟังร้องเพลงเฉยๆหนูยังเพี้ยนเลย
ไม่เป็นไรเพี้ยนไม่เป็นไรเขาไม่ได้นักร้องเสียงเพี้ยนไง ไม่ได้เอานักร้องเสียงเพราะ
อันนี้เพลงที่จะนำเสนอคือเพลงอะไร
สิบสองค่ะ
สิบสอง
สิบสอง
เดี๋ยวหนูซ้อมก่อนหนูไม่เคยฟังท่อนสุดท้ายอ่ะ
แล้ว
ไม่ได้
ดูเนื้อดูเนื้อ ดูเนื้อก่อน
เอาให้ดูเนื้อ
เร็วการจะ
ลูกค้าดูเนื้อยี่สิบบาทต่อดูเนื้อ
อ่าลูกค้าดูเนื้อยี่สิบบาท
อันนี้ขนาดเมียขอยังยากเลยนะเนี่ย
เออ
มกราคมภามีนา มีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาจะกลับมามกรา
อ่า
เอาให้เขาทำไมวะนี่
เอายี่สิบยี่สิบ
เอารอบเดียวเนาะ
ยี่สิบเอายังไม่ยัง
อืม
เฮ็ดบาปน้อง
อีกเอวยังไม่มา
เออ
ได้เนื้อแล้วเอวต้องมาเอา
เอ
อ้าว
เอวต้องมาเอวต้องมา
อ
คนเยอะพี่เต้นให้หนูค่ะ
เออเอาไอ้บอล
บ้าบ่ บอลจะไปเต้นเหรออีบ้ากูไม่ได้จ้างมึง
คนเยอะ
อืม
เงาคนเยอะอย่างนี้แหละเท่
เอาเอวมา
เอาเวลาเขาแสดงอ่ะ
เร็วๆเขารอกลับบ้านแล้วเองนี่ก็ลีลาเนาะ
เอวมาก็หมดแล้วเนี่ยเหลืออีกไม่กี่ไม่กี่ ไม่กี่ใบแล้ว
เต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็นไม่มีดนตรี
ไอ้บอลบุรี
ทำไงล่ะทีนี้
ไหน
ไปพี่เลี้ยวไป
ไม่มีดนตรีเต้นไม่เป็นหรอก
แล้วเขาจะบน
ไป
สงสารน้อง
ไปตะวันแดง
ทำบาปน้อง
ไป ไปแล้ว
ไปเลี้ยงตะวันแดงหนู
ขน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเฟซก่อน
กดเงินก่อน
เออ
ต่อเต่าจุดแล้วก็แตง
หู
อู้
แกขึ้นขับมาคนเดียวเลยตัว
สาระของตัวจริง
ต่อจุดขอสามชาติเลยครับ
เจ๊ใหญ่ขับเองเลยค่ะ สุดยอดมากอู้มาคนเดียวด้วยค่ะ แกมาคนเดียวหรือเปล่า
ไปสัมภาษณ์เหรอ
ไม่กล้าสัมภาษณ์
เอาก็ไปสัมภาษณ์พี่เขาอะอะไรนะครับ
หาคนขับไหม
โอ้ย
อันนี้มาคนเดียวเลยเหรอคะ
ไปสัมภาษณ์แกว่ะคลิปเดี๋ยวถ่ายไหม
ไม่ไม่ ป้าพี่เอาลีลาเด้อ เห็นผู้หญิงไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวจะตบกระโหลกแม่ง บ้านไม่อยากกลับ เขารอนาน
ไปโอนตังมา
เขารอนานแล้ว
จะไปกดตังค์
ก็พวกมันรีบ
ก็จะไปกดตังค์จ๋า
รีบไปโกดว่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย